สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ ตักกับข้าวจ้า ตักกับข้าวห่อไว้เนาะเพราะว่า ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะตักกับข้าวห่อไว้จ้า คันเฮาบ่ตักห่อไว้มันก็สิ บ่อันนั้นนะพี่น้องมันก็ ถิ่มไว้ทั้งนอกก็เกเรกาละอยู่ บ่แม่นจ้าเพราะว่า เบิ่งบ่สะอาดตานะ ตักกับข้าวห่อไว้นะคะคันเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ สิล่ะพี่น้อง เพราะว่า มันนั่นนะพี่น้องมันนั่น เฮาบ่ได้เฮ็ดทีเดียวโอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อ เฮาเฮ็ดทีเดียว บัดยามนั้นก็มาตักแช่ตู้เย็นไว้ ตักเฉพาะอันแค่เฮาห่อไปเฮ็ดงานน่ะเนาะ <coughs> พี่น้องบ่ ซำนี่จ้าต้มไก่จ้า ต้มไก่นะคะ กินน้ำหมูจ้ะ เพราะว่า ยามมาตื่นมาก็ต้องฟ้าวพี่น้องมันไม่ได้ไม่มีเวลามา โฮบัดแบบไม่มีเวลามาแกงปานนั้นนะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะพี่น้องสิเป็นแนวนั้นผู้ใดสิเฮ็ดซุมื้อก็ได้แต่ว่า แต่ต้องเหนื่อยนะ ต้องเหนื่อยมาก บอกไปก่อนเมื่อยแห้ง คันว่า เฮาเฮ็ดไว้แล้ว ตื่นเช้ามาเฮาก็จับใส่อันห่อข้าวจับใส่ห่อข้าว แล้วก็ไปได้ คันมัวแต่มานั่งเฮ็ดนั่งอันนั้นพี่น้องบ่ได้กินเลยนะ ลางเทื่อเฮาก็ตื่นสวยลางเทื่อมันก็หนาวเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮาต้องเว้าซื่อๆสิล่ะ คันผู้ใดสิเฮ็ดมื้อต่อมื้อน่ะ มันก็เฮ็ดได้แต่เพียงแต่ว่า ตัวเราเองจะเหนื่อยขนาดไหนล่ะ ตัวเฮาเองสิเมื่อยแห้ง อันนี้ก็ต้มซุปเนาะเฮาก็มาปรุงเครื่องอีกเทื่อนึง ยามเฮาเอาไปกินเฮาก็ต้องไปปรุงเครื่องอีกเทื่อนึงให้พี่น้องนี่นะ นี่เฮาก็ตักแค่เฮาพอไปกินเนาะนี่ ตักแค่พอไปกิน สิเลยพี่น้องเอ้ยชีวิตเมืองนอกเมืองนานี่แหละ เบิ่งไว้พี่น้อง <laughs> เบิ่งไว้ด้วยจ้า จะได้รู้ว่าชีวิตเมืองนอกเมืองนาคันคนบ่เฮ็ดงานก็ได้อยู่จ้า คนบ่ได้เฮ็ดงานมันก็แม่นอยู่ คันคนจังคนมาเฮาเฮ็ดงานนั่นน่ะมันต้องหาสิ่งที่มันง่ายให้กับตัวเองที่เราต้องทำนะพี่น้องมันก็ต้องหาสิ่งที่ดอยให้มันง่ายสำหรับตัวเฮาเอง ลางคนกะ ต้องเฮ็ดกับข้าวให้แฟนนำอะนะ ต้องเฮ็ดกับข้าวให้แฟนนำ ตื่นมาก็จะสิงมกับข้าวผัวจะสิงมเจ้าของ จะสิฟ้าวไปเฮ็ดงานสิเด้อพี่น้องมันบ่ได้นะ ข่อยละผู้หนึงข่อยจะบอกออกข่อยจะออกตัวไว้ด้วยนะข่อยผู้หนึงจะบ่ได้ เมื่อย ไผสิว่าจั่งใดก็สร้างข่อยผู้หนึงตัวก็เฮ็ดบ่ได้ อยากมีชีวิตอยู่กับลูกกับหลานนี่โดนๆ <laughs> ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดได้ แต่แฮงคนเฮานะพี่น้องแฮงคนเฮาเนี่ยมันหมดไปแล้วนะอายุบ่แม่นน้อยๆอายุหลายแล้วกันแฮงมันหมดแล้วก็หมดไปเลยนะ คันว่าเด็กน้อยแม่นอยู่คันว่าเด็กน้อยน่ะ อัน พอเซาเมื่อยก็มีแฮงขึ้นแล้ว นะอันนี้บ่แม่นน่ะนะ นี่พี่น้อง ต้มซุปจ้ะต้มซุปไก่ ต้มซุปอร่อยอร่อยนะคะ อันนั้นพอเหลือก็จะตักไปกิน เหลืออยู่น้อยนึง จังสี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะเฮา บ่ได้ว่าจมน่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดนะ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเฮาต้องอยู่ให้ได้ เราต้องพลิกแพลงชีวิตเราเอง พลิกแพลงชีวิตการที่อยู่เมืองนอก เฮาสิบ่ต้อง นั่นถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยอยู่ ถามว่าโอเคบ่มันก็โอเคอยู่ นั่นแหละเฮาก็ต้องหาวิธี สิเฮาสิได้อยู่ได้บ่ต้อง ตื่นมาก็แล่นกุ๊ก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 อันนั้นงอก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 เฮ็ดอันนั้นอันนี้ ไปแล่นไปเฮ็ดงานอีกโอ้ยบ่ไหวเด้อ บ่ไหวบ่ไหวสั่น เมื่อยแฮง อันนี้ไว้กินก่อนไปเฮ็ดงานจ้ะ เฮ็ดแล้วก็ขึ้นฟิล์มห่อไว้เนาะ ถ้วยบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็จะห่อคลิงฟิล์มไว้ นี่ ถ้วยบักใหญ่นึง อันนี้ผัดพี่น้องอันนี้ผัด บ่แม่นดอกขัวไก่ ขัวไก่จ้ะ อันนี้ก็ขัวไก่จ้าพ่อแม่พี่น้องอันนั้นต้มอันนี้ขัวเนาะ ทัพพี่ก็เอาคนละอันกันเพราะว่าเขาติดตักร่วมกันมาได้อย่ามันเสีย ข้าวมันจะเสียเร็ว ขัวไก่นะคะขัวไก่ ทั้งผัดทั้งทอดทั้งขัวอยู่นี่ละ นี่ นอนบ่ ขัวไก่จ้า ไปเฮ็ดงาน โอเคหลาย หลายคนจะกินบ่หมดก็สิเหลือนี่ ยามเฮ็ดงานก็บ่ได้มีเวลากินโดนไปนั่นพี่น้องพี่น้องเชื่อบ่ ทุกคนเบรกแค่20นาทีนะ เขาให้เบรกแค่20นาทีนะโรงงานนะ บ่ได้เบรกเป็นชั่วโมงคือบ้านเฮานะพี่น้อง เบรกแค่20นาที แล้วก็ฟ้าวกินเด้ฟ้าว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 กินนะ ฟ้าวกิน คันบ่ฟ้าวเฮาก็ต้อง เราต้องให้เขางานตรงเวลานำนะ คือ เข้าใจเฮาได้เข้าใจเฮาดีเขาก็ต้องเฮ็ดตามตรงเวลาเป๊ะๆทุกอย่าง บ่แม่นว่าเฮาสิไปโอระเหยลอยชายอยู่บ่ได้นะพี่น้อง ก็สิมีปัญหาเกิดขึ้นนะ ก็สิมีปัญหาเกิดขึ้นกันว่าเขาก็จะ complain เฮาว่าทำไมถึง ไม่เข้างานตรงเวลาทำไมถึงเบรกนานทำไมถึงอันนั้นอันนี้เนาะมันจะมีปัญหาตามมา ทำไมถึงเบรกนานจังนี่นะ คนเฮากันใหญ่แล้วกันว่า เขาบอกคำเดียวก็เขาก็จะรู้ตัว นี่แหละเขาก็ต้องห่อไว้ ห่อไว้เลยตื่นเช้ามาก็จับใส่จับใส่ สำหรับผู้ใดเคยเห็นงานอยู่เมืองนอกก็สิรู้เนาะว่า ชีวิตในเมืองนอกเป็นยังไง มันก็บ่ได้เลวร้ายดอกพี่น้องเพียงแต่ว่าเราต้อง แก้ไขหม่องใดที่ว่ามันเฮ็ดได้เร็วนะพี่น้องแก้ไขนะ ถามว่ามันได้เร็วมันบ่เลวร้ายดอกจ้าอยู่ไสก็คือกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า เราต้องแก้ไขให้ชีวิตให้มันดีขึ้นเร็วขึ้นแก้ไขหม่องใดที่ว่า สิซอยจะให้มันดีขึ้นเนี่ยนะ นี่ เพราะว่าฝรั่งไปเฮ็ดงานตรงเวลานะพี่น้อง ซื่อตรงต่อเวลา เพราะว่าเขาจ่ายเขาเต็มที่เขาก็เฮ็ดได้เต็มที่เขาจะกินสินะ เขาจะบอกสิ ย้ำใจก็บ่เคยว่าอันนั้นอันนี้เขาก็บ่เคย จ้า เฮ็ดแช่ตู้เย็นไว้เขาได้กินอาทิตย์หนึงนั่นล่ะ เฮ็ดแค่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ต่ออาทิตย์ แห่งสมัยเสมอขนมกาแฟแพง นะ ขนมกาแฟครับยังแพงเขาจะมาเปิดตลอดตลอดก็บ่ได้นะ อัน เขาก็ต้องประหยัด ประหยัดได้ละดีพี่น้องมันติดนิสัยเฮานะ ผู้ใดบ้านมีผัวฝรั่งกันก่อนคนบ่เคยมาเมืองไทยอะเมืองนอกก็สิรู้อยู่ว่า ผัวส่งเงินให้ผัวส่งเงินให้ก็ใส่แบบฉลุฉลายใส่แบบตามใจสบายใจเฉิดไปนะ อันนั้นแม่นอยู่ เขาก็บ่เคยรู้อยู่ในเมืองนอกเนาะ เขาบ่เคยรู้กันมาอยู่เมืองไทยก็อุ้ยผัวส่งเงินให้บ่ต้องห่วงสบายจังซี่ ก็สิรู้บ่ว่าผัวอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตแบบใด นี่แหละก็จังบอกพี่น้องว่าผู้ใดบ่เคยมาก็สิบ่รู้ แต่ผู้ใดมาแล้วก็สิรู้ว่าเออเขาใช้ชีวิตลำบากนะกว่าเขาจะเอาเงินไปให้เราได้นะ กว่าเขาจะได้เงินไปให้เราเขาทำอะไรลำบากขนาดไหน นี่ จังไงพี่น้องได้รู้ว่าเป็นจังไดเนาะ นี่แหละ แห่งรวยแห่งเฮ็ดงานหนักนะ แห่งรวยแห่งลำบากแห่งรวยแห่ง เฮ็ดงานหนัก ฝรั่งนะ แล้วจ้าพี่น้อง นี่แหละ ผู้ใดที่บ้านบ่เคย ลางคนก็มาอยู่นี่ก็เคยสำบายอยู่เมืองไทยนะ เคยสำบายอยู่เมืองไทยก็ พอมาอยู่นี่เจอความลำบากโอ๊ยบ่อยู่บ่อยู่กลับมาเมืองไทยไป ก็คือคิดในบ่ว่า ส่วนเขาสิเอาเงินไปให้เฮาได้นะเขาลำบากขนาดใดเขาเมื่อยขนาดใดอยู่เมืองนี้นะ ส่วนเขาสิเอาเงินไปให้เฮาได้ส่วนเขาสิส่งเงินไปให้เฮาได้ อันนั้นเนี่ยอันผลเมียฝรั่งอะนะ ผัวพามาอยู่เมืองนอกบางคนก็เป็นนะ บางคนก็ว่าบ่เอาบ่เอาบ่อยากอยู่หนาวอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น อันกันนี่ก็ขอเงินผัวได้ไปเนี่ยเขาก็บ่ได้ว่านะเพื่อเขาพูดถึงนะ อันนั้นก็เป็นสิทธิของผัวเมียเขาที่เขาสิเว้ากันนะ เพียงแต่ว่าเขาก็เว้าซื่อๆนี่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ นั่นแหละก็เป็นสิทธิ์ของผัวเมียเขาแต่ว่ากะจะคิดว่าเป็นกับว่า สัวผัวสิได้เงินไปให้เฮาเนี่ยลำบากขนาดใด นะอยู่เมืองนี้นะ บ่ว่าแต่เมืองใดก็สร้างแห่งอเมริกาตอนนี้พี่น้อง ติดลบ45ติดลบ40ติดลบ50นะพี่น้องนะ คิดเบิ่งเขาต้องให้งานนะเกิดผู้ใดมีผัวเมืองนั้นกะ ให้เข้าใจเขานำเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บ่ได้ว่าบอกถ้าเพียงแต่บอกว่า เขาซัวเขาสิได้มา เขาสิได้อยู่ได้กิน เขาก็เฮ็ดปานนี้ล่ะ อันนี้เขาก็เอาห้องอันนี้ไปพี่น้อง ห้องไว้ห้องไว้ อันนี้ เป็นขัวเนาะ อันนี้ เป็นต้ม นี่แหละพี่น้อง ชีวิตเมืองนอกจ้ะ ต้องเฮ็ดจังซี่เอากันบ่เฮ็ดจังซี่เฮาดิตื่นมาหมดจะมางมน้ำครัวให้สารพัดสารเพ แม้แต่อันความสะอาดบ้านนะพี่น้องก็จะบอกไว้ก่อน ความสะอาดบ้าน ฝรั่งสิเป็นผู้ใดสิเป็นคือจังอันข่อยฮู้จักก็บ่จะไอ้ก็บ่รู้นะหรือเขาอาจจะเป็นแตกต่างเนี่ยนะผู้ใดอาจจะเป็น ดีกว่านี้หรืออาจจะเป็น แตกต่างกว่านี้แต่สำหรับข่อยสิข่อยฮู้มากก็คือ อันแม้แต่ความสะอาดบ้านก็เฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อ ผู้ใดสิเฮ็ดซุมื้อก็บ่ว่าได้เพียงแต่ว่า ความสะอาดบ้านดูดฝุ่นดูดหยังนะอาทิตย์ละเทื่อ นะบ่ได้เฮ็ดซุมื้อนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดซุมื้อฝรั่งบ่มีเวลามานั่งเฮ็ดซุมื้อกันนะนอกจากคนมี ลูกมีเต้ามีลูกมีเต้าอันนั้นเขาต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก อันนั้นก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกสามารถได้ซุมื้อนะ สามารถทำงานบ้านได้ทุกวันคนที่อยู่ในนั้นนะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกสามารถอยู่ได้ซุมื้อ แต่ คันว่าเฮาเฮ็ดงานทางนอกบ้านนำ เฮ็ดบ่ได้จ้ะบ่สามารถเฮ็ดได้ นะบอกไว้เลย ต้องเฮ็ดอันนั้นอาทิตย์ละเทื่อผัวเมียก็ต้องซอยกันผัวเฮ็ดอันนั้นเมียเฮ็ดอันนี้เมียเฮ็ดอันนั้นผัวเฮ็ดอันนี้นะจังสิไปรอดจังสิไปได้เพราะซั่นสิมาถิ่มให้เมียเฮ็ดผู้เดียวก็บ่แม่นนะ สิมาถิ่มให้แม่ผู้เดียวก็บ่แม่น ลางเทื่อกะ อันคนไทยเฮาก็สิว่าเอ้ยฉันทำได้ฉันทำได้ซั่นติแม่นๆอยู่ทำได้แต่ตอนแรกๆแต่ถึงจุดนึงแล้วเฮาก็ต้องว่าขอเธอต้องซอยฉันนะซั่นสิถึงตอนนั้นเขาสิว่าอ้าวแต่ก่อนเธอคือเฮ็ดได้ พี่น้องฟังไว้นะแต่ก่อนคือจังเธอเฮ็ดเธอก็ยังเฮ็ดได้เสมอเธอก็จังให้ฉันเฮ็ดซอย เขาสิว่าเฮาสิ กันนั่นแหละพี่น้องกะสิว่าสิซอยกันก็ซอยกันในตอนแรกๆน่ะดีแล้วมันสิจังบ่มีปัญหาตามมา ข่อยจะบอกเลยว่าเธอต้องซอยฉันเฮ็ดอันนี้นะ เธอต้องซอยฉันเฮ็ดอันนั้นเพราะฉันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดแบบซอยกันนะ คันว่าตัดหญ้าแล้วบ่ค่อยตัดเขาก็ตัดแล้วเธอต้องเฮ็ดอันนี้ คันว่าทำความสะอาดบ้านเธอต้องดูดฝุ่นฉัน เฮ็ดความสะอาดบ้านเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดจังซี่นะให้พี่น้องเฮ็ด ซักเสื้อซักผ้าสินี่ล่ะก็ซอยกันอีหยังก็สร้างก็ผดเปรียบเทียบเนาะก็ว่าซอยกันนะพี่น้องจังสิรอดนะ คันบ่ซั่น บ่รอดว่า เฮาบ่ได้ว่าสิมีเงินพอจะมานั่งจ้างคนใช้ไปอยู่นี่เขาก็บ่จ้างซั่นพร้อม เขาก็บ่จ้างซั่นอยู่นี่บ่มีนะคนมาทำงานบ้าน คนมารับจ้างเฮ็ดงานบ้านอันนั้นนี่นอกจากเขามาอยู่ เขารับจ้างเฮ็ดงานบ้านอยู่ให้เป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเธอสิจ่ายบ่ละชั่วโมงละ20 ปอนด์ ชั่วโมงละ1,000เธอจ่ายบ่ล่ะ คันเขาเฮ็ด2 ชั่วโมงคันเฮ็ดชั่วโมงหนึ่งบ่แล้วบ้านเธอบ่สะอาด ต้องจ้างเขา2 ชั่วโมง40 ปอนด์ เท่าใดไปแล้วพี่น้องคิดเบิ่งเท่าใดไปแล้ว เฮาก็บ่สามารถจ้างได้เฮาก็ต้องเฮ็ดเองทุกฝรั่ง ส่วนมากทำเองทั้งนั้น ส่วนมากเลยพี่น้อง เฮ็ดงานเองทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องจังไดก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องเก็บกับข้าว <laughs> เฮาก็เอามาไว้จังซี่เนาะพี่น้องบ่ นี่ก็จะเอาไว้จังซี่แหละนี่ในตู้เย็น ตู้เย็นก็มีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยสารพัดสารเพแนวกิน ใหญ่ปานใดก็ยัดเต็มคือเก่า บ่ กระเทียมดอง อันนี้ chili พริกซอสไอซอยไอนี่พริกไอ เอิ้นหยังนะ soy sauce พริกซอสอันนั้นน่ะ มีทุกอย่างพี่น้องตู้เย็นเขาก็ได้ ฟังพี่ก็แช่แข็ง เนี่ย ฟังพี่ก็แช่แข็งทั้งเทิง ของพ่อใหญ่ทั้งเทิงของข่อยข้างล่างอาหารข่อยเมิดนี่พี่น้องมานี่ แช่แข็งอาหารไทยเขาต้องซื้อไว้เนี่ย เขายังแช่ผักขี้เหล็กไว้พี่น้องมานี่ ขี้เหล็กจ้าซื้อมาดองแช่ไว้ ก็ฉันห้ามบ่สามารถเป็นนั่นได้นะพี่น้องเขาก็ต้องแช่ไว้จังซี่ละนี่ ผักขี้หลอกผักขี้เหล็ก หัวกระชายพี่น้องบ่นี่ กระชอกกระชาย เมี่ยนบักกอกน้ำบักกอกตำบักหุ่งพี่น้องบ่ บักกอกไว้ตำบักหุ่ง ทุกอย่างเลยพี่น้องเขาต้องแช่ไว้จังซี่พี่น้องแช่แข็งไว้นี่นะ อันนี้แช่แข็ง โอ้ยตู้เย็นห้อง <laughs> เปิดโดนตู้เย็นห้องนี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นเนาะนี่ตู้เย็นใหญ่ใหญ่สารพัด แช่สารพัดเขาต้อง เฮ็ดจังซี่ไว้กระสันนำบ่พอกินบ่ทันนั่นเขาพี่น้องเขาบ่สามารถไปช้อปปิ้งได้ซุมื้อนำนะ คันว่าอาหารไทยเขาก็ ซื้อมาแช่แข็งสีไว้พี่น้องซื้อมาแค่ แช่แข็งไว้ เนี่ยซื้อมาแช่แข็งไว้อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเป็นเฮ็ดให้มากก็แช่ไว้จังซี่ อันนี้ก็ปลาพี่น้องนี่ปลาทูเค็ม นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ ก็ ข่าเหลืองพี่น้องบ่ข่าเหลืองก็ต้องแช่จังซี่นะพี่น้องก็จะบอกพี่น้องเบิ่งตรงๆนี่ล่ะ นี่ล่ะอันนี้หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ว่ากันไปเนาะ นี่ก็ใบบักกงบักกูดก็แช่ไว้จังซี่พี่น้องบ่นี่ ใบบักกงบักกูดก็แช่ไว้จังซี่แช่แข็งไว้จ้า นั่นล่ะพี่น้องคนไทยเฮาก็อยู่บ้านคันพี่น้องเมืองนอกก็สิรู้คือกันสิล่ะกันว่าพี่น้องเฮาอยู่บ้านก็บ่รู้เนาะเฮาก็ต้องบอกกันสิ มันเป็นสภาพความจริงเฮาแต่อยู่จังซี่นะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องยังได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะ มานี่มาบอกกันหลายๆเรื่องนะเนาะเจ้า บอกกันหลายๆสารพัดสารเพจะสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ สารพัดคำสิเว้าโอเคจ้าสวัสดีค่ะ